รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ETV สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ภูมิใจเสนอ กฎหมายคลายเครียดปีสาม
บอกต่อกันต้องบอกต่อกัน บอกต่อต่อกันไป ความรู้ดีๆแบ่งปันด้วยใจไว้เป็นวิชาติดตัวเอ้ย
ทำอะไรอ่ะ
อุ้ยพี่ตูนไลฟ์อยู่
ไลฟ์แล้วร้องเพลงอะไร
โอ้ย เอ้า ก็ร้องเพลงรายการกศนบอกต่ออาชีพไง รายการนี้เขาดีนะ พิธีกรก็สวยสวยสาระก็มีออกอากาศทางช่อง ETV ด้วย
พอพอพอไม่ต้องโฆษณาเยอะแหมสรรพคุณตัวเองทั้งนั้นเลย
แหม
ทักทายคุณผู้ชมหน่อยดีกว่า
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกฎหมายคลายเครียดปีสาม
ปีสามกับเราสองคนเช่นเคยตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลครับ
และโบกี้พิมพิสารนวไสยศรีค่ะ
รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจเรื่องกฎหมายแบบง่ายๆสบายๆแต่ว่าได้สาระความรู้ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับนี่
อืม
พูดถึงเรื่องไลฟ์สดร้องเพลงขออนุญาตเจ้าของเพลงเขายัง
ค่ะ เอ้า ก็ ก็ไม่ได้ขอ มันก็เป็นเพลงที่เขาเปิดกันอยู่แล้วอ่ะ
คุณอันตรายมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เพลงทุกเพลงเนี่ยเขามีลิขสิทธิ์
อืม
เคยเห็นข่าวไหมที่จับเรื่องร้องเพลงละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยโอ้โหโดนกันหนักเลยนะฮะ
เอ้า กี้เขาจะมาเก็บตังค์กี้ไหมอ่ะ
อาจจะโดนก็ได้อาจจะโดนฟ้องด้วย
เอ้า พี่ตูนลบทันไหมอ่ะ
ว่าไป พบเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยโดนแจ้งความด้วย
พอแล้ว ติดคุกไหมเนี่ย ลบก่อน
งั้นระหว่างโบกี้กำลังลบไฟล์ทิ้งซึ่งไม่รู้ว่าลบทันหรือเปล่าเนี่ยนะฮะผมพาคุณผู้ชมไปเจอกับท่านที่จะมาไขคำตอบในเรื่องนี้ในช่วงเปิดประเด็นกับทนายวิรัตเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์ครับ
ช่วงเปิดประเด็น
คุณผู้ชมครับช่วงเปิดประเด็นวันนี้นะฮะจะมาคุยกันเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์โดยเฉพาะนะครับทั้งเรื่องเพลงเรื่องหนังเรื่องหนังสือมากมายเหลือเกินนะฮะและผู้ที่มาให้คำตอบเราได้ดีที่สุดก็คือทนายวิรัตหวังปิติพานิชครับสวัสดีพี่วิรัตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นพูดถึงเรื่องเพลงก่อนเลยเมื่อ
ครับผม ครับ
อืม
กี้น้องเอาเพลงมาร้องอ่ะแล้วก็มีการไลฟ์ถ่ายทอดสดด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยเข้าข่ายละเมิดลิขสิทธิ์ไหมครับ
เอาต้องอย่างนี้ก่อนนะครับ เราต้องเข้าใจกันเบื้องต้นก่อนนะครับว่า
ครับ
เจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือมีอำนาจแต่เพียงผู้เดียวใน
อืม
อืม
การที่จะอนุญาตไม่อนุญาตใครนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดไม่ได้รับอนุญาตเป็นการละเมิดหมด
โอ้ขออนุญาตยังอะ
อืม
เออ
ไม่ได้ขอ
ขอเจ้าของรายการยัง
ครับ
ไม่ได้ขอ
กศนบอกต่ออาชีพเดี๋ยวรีบไปขออนุญาตเลย
อ่า
อ้าวแต่จริง
ครับ
ๆ แล้วบางทีเรารู้สึกว่าเพลงที่มันเป็นสาธารณะเปิดออกมาแล้วเราก็แค่ร้องเองอะไลฟ์ในเฟซบุ๊กของเราเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้เอาไปทำมาหากินหรือว่าอะไรมันผิดด้วยเหรอคะ?
ครับ คืออย่างนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมีมันเรื่องละเมิดมันละเมิดแน่นอนนะครับเพียงถ้าเราละเมิดมันมันดูความหนักเบาของมันนะครับ
อืม
ถ้าเป็นการละเมิดเช่น เราเอาไปร้องเพลงไม่ได้เกี่ยวกับการกุศลอะไรนะครับโพสต์เฉยๆอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ไม่เกี่ยวกับการธุรกิจอะไรเลยนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับการค้า
ค่ะ
ไม่เกี่ยวเลย
หาเงิน
ตรงนี้ก็เป็นละเมิดนะครับ ก็มีโทษปรับ
อ๋อ
โอ้เหรอ
มีมีโทษปรับนะ เอาเบื้องต้นก่อนนะครับ
โอ
โทษปรับนะครั้บ
ค่ะ
ก็ปรับสูงเหมือนกันนะครับ ก็คือสูงสุดคือ
เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งแสนบาท
โอ้โห
โอ้โฮ
เออนะครับ
นี่แค่ร้องเพลงคนอื่น
ใช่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 ครับ
ลง เฟซบุ๊ก เนี่ยนะฮะ
แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เป็นเพื่อการค้า เช่นเช่น
ค่ะ
เราเอาไปร้องในคอนเสิร์ต
ครับ
อืม
นะครับ หรือว่าเราไปร้องเป็นอะไรอะในในงานงานอะไรงานเลี้ยง สมมติว่าเจอเชิญน้องไปเป็นนักร้อง
อ่า
แล้วก็ไปร้องเพลงของที่เขามีลิขสิทธิ์อยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่เพลงเราอะว่างั้น
ใช่
อืม
ครับ
นะครับ ตรงนี้เนี่ยเรื่องเปลี่ยนเป็นเรื่องละเป็นเรื่องการค้าละนะครับ
ค่ะ
ก็ตรงนี้มีทั้งโทษจำคุก แล้วก็มีโทษปรับด้วยและสูงมากเลยนะครับ
อืม
โทษจำคุกสูงสุดคือ สอง ปีนะครับ
โอ้โฮ
แล้วก็ปรับสูงสุดถึง สี่แสนบาท
โอ้โหอีกสี่เท่าเลยนะฮะ
ค่ะ โอ้โฮ
ใช่ใช่ถือว่าหนักต้องจึงต้องบอกว่าเราต้องเช็คก่อนว่าจริงๆแล้วเป็นลิขสิทธิ์ของใครนะครับไม่ใช่ดีเราจะร้องเพลงมั่วๆไม่ได้
ค่ะ
เอานิดนึงครับพี่วิรัตแบบนี้เราเห็นคนร้องเพลง
อ้อ
cover เพลงกันลงใน
ครับ
YouTube มียอดวิวเต็มไปหมดคือ
ครับ ครับครับ
อืม
ไม่ได้ร้องเพื่อการค้า
ครับ
แบบนั้นแสดงว่าก็ละเมิดทั้งหมดเลยสิฮะ
ละเมิดครับ จริงๆไอ้ร้อง cover เนี่ยจริงๆเขาเพื่อการค้านะ ต้องอย่าลืมว่าสมมติว่าเราไปลงใน
อืม
YouTube ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ย YouTube ก็มีถ้าเกิดเรามียอดวิวสูงๆ เป็นไงครับ
อ๋อก็มีการแบ่งปันรายได้
ใช่ ตรงนี้ถือว่ามันเป็นเพื่อการค้านะครับ
อืม
ตอนนี้ทางค่ายที่เขามีเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยเขาก็เริ่มตามมากวดขันละ
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ แล้วอย่างงี้คนที่ อ่า คัฟเวอร์ เพลง เอาไปร้องเพลงเผยแพร่ตามสื่อต่างๆวิธีแก้ไขของเขาตอนนี้คือต้องไล่ลบให้หมดหรือว่ายังไงคะ?
อืม ครับ ครับ จริงๆก็ควรจะลบแหละนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีอย่างนี้นะครับ ก็มีน้องๆหลายคนมามาสอบถาม ก็คือเราก็ทำหนังสือไปครับทำเป็นหนังสือขออนุญาตทางค่ายนะครับ
อืม
ขอย้อนหลังเหรอฮะ
ก็ได้ครับก็คือขอว่าเราจะเราจะใช้เพลงนี้ในการ cover อะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
ทางทางค่ายเขาถ้าเห็นสมควรเขาก็อนุญาตให้นะครับ
การอนุญาตของทางค่ายเพลงหรือว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ผมไม่
อืม
ครับ
บอกว่าเป็นค่ายเพลงอย่างเดียวแล้วกันเพราะบางทีอาจจะเป็นตัวบุคคลเป็นรายการหรือใดๆเนี่ย
ครับ ใช่ ครับ
เขาจะเป็นการซื้อขายขาดเลยหรือว่าอนุญาตเป็นครั้งๆไปฮะ
เป็นครั้งๆไปนะครับ เพราะว่าเจ้าของลิขสิทธิ์เขาก็เขาแต่เพียงผู้เดียวครับที่จะมีสิทธิ์อนุญาต
อืม
สมมติว่าวันนี้น้องจะไปเปิดคอนเสิร์ต
ครับ
พี่อนุญาตให้น้องไปเปิดคอนเสิร์ตนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
เฉพาะวันนี้ถึงวันนี้นะครับ กี่เพลง
ค่ะ
ต้องระบุกันชัดเจนแล้วว่าเพลงนี้ร้องได้ เพลงนี้ร้องไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นแล้วสมมุติโบกี้อ่ะอย่างเมื่อกี้เปิดรายการด้วยการร้องเพลงก็ต้องบอกว่าเอาเพลงกศนบอกต่ออาชีพมา
อืม
ครับ
ร้องในรายการกฎหมายคลายเครียดปีสาม
ครับ
วันนี้
ครับ
เวลาอะไรถึงเวลา
อืม
ใช่ใช่
อะไรเท่านั้นครั้ง
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เดียว
เพราะว่า
อืม
อ๋อ
คือมันจะต้องมีการขออนุญาตอย่างอย่างเห็นไหมรายการทีวีทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรายการร้องเพลง หรือว่าเป็นรายการที่ต้องใช้เสียงสื่ออะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ก่อน
เดี๋ยวคุณไปขออนุญาตผมได้ข่าวเจ้าของรายการใจดีน่า
อืม
อ่า
จะอนุญาตให้ร้องได้
ได้เลยค่ะ โอเคแล้วอย่างงี้ความแตกต่างระหว่างบุคคลทั่วไปอย่างโบกี้แบบเนี้ยเอาไปร้องบนเวทีงานอิเวนต์สักงานหนึ่งกับดาราที่เอาเพลงเนี่ยไปร้องแล้วเขา
อ่า ครับ ครับครับ
เออ
ครับ
ก็มีคนติดตามแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
บทลงโทษมันแตกต่างกันไหมคะ
คือถ้าไปทำเพื่อการค้ามันก็อย่างที่บอกว่ามีโทษจำคุกแล้วก็มีโทษปรับ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
อืม
อ่ามันก็เหมือนกันแหละนะครับเขากฎหมายเขากำหนดโทษเอาไว้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าต้องดูว่าเราเราเนี่ยไปในลักษณะอะไรถ้าเป็นร้องสมมติว่าเขาเชิญขึ้นไปร้องในงานวันเกิดเราก็ไม่ได้ไม่ได้กำไรกำไรอะไรไม่ได้กำไรเลยเลยอ่ะนะครับตรงนี้ไปร้องอันนี้ก็เป็นการละเมิดก็
ค่ะ
ละเมิดเฉยๆ
อืม
ใช่
ก็อาจจะไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
ส่วนใหญ่เขาจะก็ไม่ไม่ค่อยดำเนินคดีกัน
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เขาไม่ได้ทำเพื่อการค้าแหละนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น
อืม
อืม
กรณีที่เอ่อเขาจ้างน้องไป ไปร้องเพลง
ครับ
ค่ะ
อ้าวเราไปเอาร้องเพลงคนอื่นเขาเนี่ยแล้วเขามีลิขสิทธิ์เนี่ย
อืม
อย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะมีการดำเนินคดีกัน
อ่าไหนในเรื่องเพลงและเรื่องเพลงเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ใช่การร้องอย่างเดียวบางที
ครับ
ค่ะ
ผมแชร์หรือโพสต์เนื้อเพลงครอบคลุมอยู่ในลิขสิทธิ์ไหมครับ
ครับ คือเนื้อเพลงมันไม่มีปัญหาอะไรครับเนื้อเพลงก็เป็นเรื่องเอกสารนะครับแต่ต้องมาดูก่อน
อืม
อ๋อ
ว่าเอกสารเนี่ยมันมันอยู่ในในรูปแบบอะไรนะครับถ้าเป็นหนังสือ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเราไปเราไปไปสแกนแล้วไปเผยแพร่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับต้องดูก่อนว่าเป็นเรื่องอะไร
ถ้าเป็นเนื้อเพลงเราโพสต์เนื้อเพลงชอบเพลงนี้มากโพสต์
ครับ
อา
ลงในโซเชียล user ส่วนตัวของเราอันนี้ไม่ผิด
ครับ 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 ตัวนี้ไม่ผิดอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นอยู่ในหนังสืออ่ะสมมติหนังสือพี่อ่ะแล้วมีมีมีบทความอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตรงนั้นนะ
ค่ะ
แล้วหนังสือนี้
ครับแล้ว
อืม
ขาย
เออขายแต่น้องไปสแกนแล้วก็เอาไปลง
อ๋
อ๋
พี่เสียหายไหม
อก็เสียหายสิ
อ
เสียหายเพราะว่าทำให้มีคนไม่ซื้อหนังสือเอาง่ายๆเหมือนถ้ามีละครดังๆสักเรื่องหนึ่งนำมาจากเอ่อนวนิยาย
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วอยู่ดีคุณไปสแกนนวนิยายเขาทั้งหมด
อา
แล้วไปลงใน Facebook Twitter อะไรต่างๆ ผลคืออะไรครับเขาก็จะทำให้เขาขายได้ได้น้อยลง
น้อยลง
อื
แน่นอน
อ๋อ
ม
คนชอบอ่านฟรี
เพราะนั้นถ้าเป็นชิ้นงานประเภทเดียวกันการอ่านไปอ่านทางช่องทางอื่นเ
ใช่ค่ะ อืม
ครับ
พลงไปฟังจากช่องทางอื่นที่ไม่ใช่ของของเจ้าของลิขสิทธิ์มี
ครับ ใช่
อืม
ความผิดทั้งสิ้น
ใช่รวมถึงรวมรวมถึงกรณีที่ไปเปิดเพลงใน
ค่ะ
YouTube นะครับที่เป็นพวกร้านกาแฟอะไรต่างๆนะครับ
อา
อ๋อที่เขาบอกว่าโดนตามจับเรื่อง
ค่ะเออ
ใช่ใช่
ลิขสิทธิ์กันเนี่ยนะฮะ
ใช่ๆ
เพราะว่าแม้ YouTube เราจะได้ฟังฟรีนะครับแต่การที่เราเอานำไปเปิดเผยในในที่ร้านกาแฟของเราหรือร้านอาหารของเรา
ค่ะ อา
นะครับมันมีผลไหม น้องคิดว่ามันมีผลไหม
อืม เพื่อให้เขาเองก่อเกิดรายได้ แบบนี้ก็ถือว่าผิดเหมือนกันใช่ไหมคะ?
ใช่ เขามันมีปัญหาคือเวลาฟังเพลงเนี่ยเพลงมันทำให้คนอยากนั่งนานไหม
อ
เออ
อยากนั่งนานืขึ้นทำให้บรรยากาศในร้านดีขึ้นไหมนะครับตรงนี้เนี่ย
ม อืม
อืม
คุณไปทำไปสร้างรายได้เขาก็มีสิทธิ์มาดำเนินคดีกับคุณได้
เอางี้ฮะ
ค่ะ
นะครับ
พี่ทนายครับและน้องโบกี้เรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยน่าสนใจมากและเป็นเรื่องใกล้ตัวของเรากว่าที่คิดนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อช่วงหน้า
อืม ค่ะ
กับแขกรับเชิญพิเศษของเราอีกหนึ่งท่านนะครับแต่ว่าตอนนี้ไปชมบทบาทสมมุติจากละครที่เราเตรียมไว้กันก่อนครับไปชมกันเลย
ทำไมครีมเรามันไม่มีคนสั่งเลยวะ Facebook ไลฟ์สดเมื่อกี้ก็ไม่มีคนดูเลย อุตส่าห์เมคขึ้นมาแล้วนะก็ไม่มีใครมาดูเออสวยละสวยละพรุ่งนี้สอบนี่หว่าไปละไปนอนก่อนละ เดี๋ยวไม่ทัน เมื่อคืนก็เพิ่งลงคลิปไปนะทำไมมันขายไม่ได้เลยวะ
ดูข้อสอบเนี่ยใครจะมาทำได้
กับใครก็ทำได้กันอ่ะเองอ่อนเองว่าเพื่อน
เอ้า เอาไอ้นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูคุณมืดเว้ย ไปไปหาหน่อยไป ว่าไงครับคุณมืด
อืมว่าไง
ออกมาจากห้องสอบเร็วขนาดนี้ข้อสอบมันง่ายหรือไม่ได้ทำครับคุณเพื่อน
ไหลๆไปแหละ
ไหลไหล
เฮ้ยอย่าพูดงั้นขอบคุณมืดไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวนี้เขาเป็น
อืม
ซี อี โอ รายใหญ่แล้วถึงกับตรวจโฆษณาเองเลยนะเดี๋ยวนี้
อืม เหรอผมต้องเรียกว่าคุณ ซี อี โอ แล้วเหรอครับ
ใช่
ใช่
แล้วทำอะไรอยู่อะครับ
นี่ก็กำลังตรวจโฆษณาจากเอเจนซี่อยู่เขาเพิ่งส่งโฆษณามาให้ดูเนี่ยเดี๋ยวต้องสั่งแก้ไปตรงนี้ก็ ซี จี ไม่ค่อยเนียนเลย
โอ้โห ทำขนาดนี้ให้ลงให้โลแล้วละมั้ง
รู้อะไรอ่ะ
โล่อะไรวะ
โลนะจ๊ะเด็กงัก
รัก
รักนะจ๊ะเด็กโง่
รักนะจ๊ะเด็กโง่โอ้
โง่
พอพอพอเราไปหาอะไรกินเย็นๆดีกว่า
ตรวจงานต่อดีกว่า
เออก็ว่ากันแหละร้อนด้วยเนี่ยวันเนี้ยเอ้ยไปไหมมืด
ไปไปไปหาอะไรกินนะ
ไปเอ้ยไป
พอดีจะได้หายหัวร้อนเนี่ย
เออไปไป โดนแก้ว
แล้
ไม่ต้องเครียดเรื่องสอบแล้ว
ว
เออ
ว่าแต่มืดธุรกิจเองเป็นไงบ้างวะ
อืม โหธุรกิจครีมตอนนี้เหรอก็กำลังไปได้ดีนะเนี่ยว่าจะเปิดแผนการตลาดทางสื่อออนไลน์อย่างหนักเลยอืม
อืม เฮ้ย
จะหาเน็ตไอดอลมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็จะแต่งเพลงไลฟ์สดทุกวันทาง Facebook อืม
โอ้โห คิดการไกลอะเนี่ย
แน่นอนแน่นอนถ้าไม่งั้นก็สู้สู้คนอื่นเขาไม่ได้อ่ะเออ
โอ้จุด โอ้โหอย่างนี้ผมก็เรียกว่าคุณมืดแล้วสิครับ
แน่นอน
แบ่งบ้างอนาคต
เอ้ย
เฮ้ยรวยแล้ว
รับรองถ้ารวยเนี่ยจะไม่มีทางลืมเลย
เฮ้ยหรอจริงเหรอ
อืมจริงเหรอ
ไม่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยนั่นใช่เชอปิงเปล่าวะ
เฮ้ยใช่จริงเหรอ
ที่
ใช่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 
เฮ้ย เน็ตไอดอลมาแรงอ่ะ
ชอบน้องเขามากเลย ชอบน้องเขามากเลยอะ
ดูทุกคลิป ฟังเขามากเลยเนี่ย
อืมคิดออกแล้วจะทำยังไงดีให้ทีมเราดังอาจจะส่งเอเจนซี่ไม่ต้องไม่ต้องถึงมือพรีเซนเตอร์ใช่ไหมเอานี่น้องเชอปิง ก๊อปปี้มาเลยอ่า แต่งเพลงใช่ไหมนี่ โหลดจาก YouTube โหลดจาก YouTube คุกกี้เสียงตายคุกกี้เสียงตาย โหลดฟรีพรีเซนเตอร์ฟรีแบบนี้โอ้โหไม่เสียตังค์ใครๆก็ชอบแหม อ่าเรียบร้อยต่อไปรูปสินค้า เอาดีนะเอากล่องของนี่มาผสมดีกว่า เรียบร้อยทุกอย่างแล้วอ่าทีนี้ก็เปิดเพจ Facebook อ่าเรียบร้อยทุกอย่าง inbox มานะ inbox มา ทาง Facebook มาหรือยังมาแล้วนะมาแล้วนะอ่าเริ่มกันนะครับสำหรับวันนี้อ่าเพจลาเมอร์ของเรานะครับวันนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาบอกกับคุณผู้ชมอีกแล้วทาง Facebook นะครับใครที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครีมลาเมอร์ของเราที่ออกมาใหม่ตอนนี้นะครับกระปุกละ สามพันห้าร้อย บาท สั่งซื้อตอนนี้เนี่ยลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสองกระปุก สองพัน ครีมเราเนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นของดีจริงยังไงเดี๋ยวลองลองท้ายดูเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยมันซึมซาบเร็วนะ เห็นไหมซึมไปละเออมันเห็นผลภายในสามสัปดาห์มันขาวมันเนียนมันขาวไวมันขาวทนดูอย่างผมสิครับขาวขาวน้องก้อยสองกระปุกโอเคได้ครับน้องก้อยสองกระปุกนะ ยอดมันเยอะจริงๆเดือนนี้โอ้ยนับเงินยังไงไหวเนี่ย ดูยอดหน่อยสิ อ้าวใครโทรมา สงสัยสั่งครีม ฮัลโหลสวัสดีครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับที่นั่นใช่เพจของครีมลาเมอร์ปะครับ
ใช่แล้วครับเพจลาเมยครับผมสนใจสั่งสินค้าหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายครับ
โอ้เพจพี่ดังมากเลยนะครับ
แน่นอนอยู่แล้วเราใช้เชอร์ปริงเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะครับแล้วก็เอาเพลงของน้องเนี่ยมา cover เพื่อที่จะ present ให้กับสินค้าของเราเลยสนใจอยากสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเหรอครับผม
สนใจมากจริงๆครับทางเราคือทีมงานของน้องเชอปิงนะครับ คุณได้ละเมิดลิขสิทธิ์ของบริษัทเรา ทางเราเนี่ยจะทำการฟ้องเรียกค่าเสียหายครับ
เดี๋ยว ค่าเสียหายอะไรครับค่าเสียหายอะไรผมแค่เอาเพลงน้องมาใช้นิดเดียวเองรูปผมก็ก๊อปมาจากเน็ตมันไม่น่าเสียหายอะไรนี่ครับ
ยังไงผมไม่รู้นะครับคุณรอหมายศาลดีกว่าแล้วไปเจอกันที่ศาลนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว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  ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล สวยแล้ว
ช่วงเล่าประเด็น
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเธอค่อนข้างที่จะคลุกคลีเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์ค่ะ ขอต้อนรับคุณฝ้ายธนวรรณเถามูลค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีคุณฝ้าย
ะ
สวัสดีค่ะ
ผม
ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
เป็นฝ่ายจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์เหรอฮะ
อ๋อไม่ค่ะ เราไม่ได้เดินทางสายนั้นค่ะ จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าฝ้ายอยู่ในฐานะที่นำไปใช้มากกว่าค่ะ
เอาไปร้อง
ในเรื่องของเพลงถูกต้องนำไปร้อง
อืม
แต่ว่าก่อนที่จะไปเรื่องเพลงเมื่อสักครู่
อ๋อ
ติดตามในละครเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ว่ามีการนำภาพไปใช้
อืม
ซึ่งมันเป็นภาพส่วนตัวหรือว่าส่วนบุคคล
อืม อืม
แต่ว่าผู้อื่นนำไปใช้แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
หรือแม้แต่ภาพที่เราเห็นในเผยแพร่ในเว็บไซต์ต่างๆ
ครับ
การนำไปใช้กับ
ครับ
อืม
พี่วิรัต
ครับ
มันถูกหรือมันผิดยังไงคะ
คือถ้าเป็นรูปภาพของเราเองเนี่ยนะครับแล้วมีคนเอาไปใช้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นการละเมิดเรานี่แหละนะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ครับเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องความเสียหายมันอาจจะเอ่อถ้าเราไม่ใช่บุคคลสาธารณะนะ
อืม
อืม
นะครับถ้าเป็นบุคคลธรรมดาแล้วเขาเอาถ่ายรูปเราไปแล้วไปลงเนี่ยก็ต้องดูก่อนว่า มันเป็นละเมิดละเรื่องทางแพ่งจะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นการที่เขาไปเอาภาพเราไปลงแล้วมีข้อความ
อืม
เพื่อการค้า
ด่า ด่าเราอีก
อ๋อ
โอ้โฮ
อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง
อ๋อ
อาจจะหมิ่นประมาท
อ๋อ
ใช่ใช่
ต้องดูว่านำไปใช้ทำอะไร
อ่ะแล้วถ้าไปใช้อย่าง
ใช่
อืม
อย่างกรณีเคสนักแสดงที่ถูกนำภาพไปใช้เป็นพรีเซนเตอร์ทั้งที่ตัวเอง
เออ
ครับ
ในเรื่องสินค้าเลยนะ
ไม่ได้ค่าจ้าง
ครับ
เออ
เออ
ครับ
ฟ้องร้องได้ไหมฮะ
ครับอันนี้เป็นเรื่องค่าเสียหายละเรียกค่าเสียหายกัน
ซึ่งผู้ที่โดนละเมิดสามารถวิธีการในการที่ต้องดำเนินการต้องทำยังไงคะ?
นะครับ ครับ ก็เป็นในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องไปเรื่องของเอ่อถ้าเป็นการนำภาพเข้าไปนะอาจจะเป็นเรื่องผิด
อา
อืม
ลิขสิทธิ์เนี่ยต้องไปแจ้งความนะครับ
อาแจ้ง
ค่ะ
แต่ถ้าเรียกเรียกค่าเสียหายเนี่ยต้องให้ทนายความฟ้องร้องให้
ความ อ๋อ ซึ่งอัน
อ๋อ
เออ
นี้แชร์เลยนะ
อืม
ฝ้ายเคยโดน
ครับ
นำรูปฝ้ายนี่แหละ ที่ถ่ายรูปปกตินี่แหละนำไป
อืม
ค่ะ
ใช้ในแฟนเพจของเฟซบุ๊ก
อืม
ที่
เออ
ทำธุรกิจอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
เออซึ่งแบบ
ซึ่งเราไม่ได้รู้เห็นด้วย
<chuckles> ไม่ได้รู้เลยค่ะ แล้วก็มีคนส่งมาบอกว่า "ฝ้ายทำเกี่ยวกับพวกเครื่องจักรด้วยเหรอ?" ฮะ
เอารูป
เครื่องจักร
โอ้โฮ
คุณไปใช้
ใช่ ดูไกลตัวมาก
กับธุรกิจเครื่องจักรเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็เลยแบบ เอ๊ะ อันนี้คือสามารถ
คือคือภาพเราอะเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อะพูดง่ายๆเราถ่ายเองเก็บเองอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเป็นภาพอันนี้ก็คือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เรื่องหนึ่งแล้วก็
แจ้งได้เลยใช่ไหมคะ? ค่ะ อา เออ
อืม
เราฟ้องเรียกค่าเสียหายได้
ค่ะ
มันมีอยู่น้องคนหนึ่งเขาเป็นเขาเป็นดาราคนหนึ่งแหละนะครับ
อืม
อา
ปรากฏว่าแกก็ถ่ายภาพปกติก็เป็นนางนางแบบเนี่ยนะอยู่ดีๆเขาเอาภาพไปไปไปต่างประเทศอะนะครับเอาไปทำเป็นอ่าที่อยู่อยู่ในคล้ายๆเป็นโรงอาบอบนวดของเขาอะ
อืม
โอ้โฮ
อ๋อ หนักเลย
เออหนักเลยครับ
โอ้
ก็อย่างนี้ก็ทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย
ค่ะละเมิดแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
อืม
พี่วิรัตแล้วกรณีที่เอารูปเราไปกับผลงานที่สร้างสรรค์โดยเรา เช่นรูปถ่ายหรือภาพวาด
อืม
ครับ
แล้วนำไปใช้เช่นสกรีนเสื้อขายความผิด
ครับ
อืม
อา
เท่าเทียมกันไหมฮะ
ก็เหมือนกันครับมันเป็นเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าสมมติว่าเป็นน้องเป็นคนทำเองเช่นถ่าย
ค่ะ
ครับ
รูปหรือว่าเราเป็นคนวาดภาพขึ้นมาเราเป็น
อืม
ค่ะ
เจ้าของแต่เพียงผู้เดียวในการที่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตเขาเมื่อ
อืม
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 เขาละเมิดเรานะครับดำเนินคดีเขาต้องดูก่อนว่าเขาไปทำแบบไหนถ้ากรณีเป็นเพียงละเมิดนะครับก็เอาไปโพสต์เล่นๆอะไรอย่างนี้ก็อันนี้ก็ละเมิดมีโทษปรับ
ค่ะ
อืม
นะครับแต่
ค่ะ
อืม
ถ้ากรณีที่เขาเอาไปสกรีนเสื้อแล้วก็เขาขาย
โอ้ ฉะนั้นก็ต้องเป็นสิ่งที่ระวัง
อืม
เอออันนี้ก็จะเป็นเรื่องโดนโทษก็คือมีโทษจำคุกแล้วก็โทษปรับ
เพราะว่าเออ
ไอ้ที่บอกว่าไม่
ค่ะ
ค่ะ
เกิน สี่แสน บาท
ใช่ใช่จำ
ถ้านำไปใช้เพื่อการค้า
อ๋อ
คุกสองปี
ก็ไม่ต่างจากเรื่องการนำเพลงไปร้อง
ใช่เป็นเรื่องลิขสิทธิ์อะทั้งหมดใช่ครับ
ในงานจ้าง อ่
อ๋อ ไม่ว่า
อ่า
า
จะเป็นภาพ
อืม
เป็นเพลง อันนี้คือวิธีการเดียวกัน
ใช่ใช่เหมือนกันครับแล้วเหมือนหนังสือเนี่ยเหมือนกัน
เหมือนกัน
อืม
อา
หนังสือก็เป็นลิขสิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดในกรณีที่เราเราอะไรอ่ะเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับเป็นเจ้าของ
ค่ะ
อืม
หนังสือมีใครสแกนแล้วก็เอาไปขายต่ออะไรเงี้ยเราก็เสียหายนี่ก็เป็นการละเมิดเหมือนกัน
ภาพยนตร์เหรอฮะ
ค่ะ
เหมือนกันครับ
ค่ะ
แต่แต่ภาพยนตร์เนี่ยจะมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเรื่องที่แต่ว่าเป็นลิขสิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเอาไปมีการจำหน่ายอะไรก็จะมีปัญหาอีกแบบหนึ่ง
อืม อ๋อ
ภาพยนตร์เนี่ยสมมุติว่าเราเราแชร์ภาพยนตร์ที่ละเมิดลิขสิทธิ์
นะครับ ครับ
แล้วแชร์ไว้ในหน้าแฟนเพจตัวเอง
ครับ
อืม
หรือ user ของตัวเองโดยไม่ได้ใช้เพื่อการค้าให้คนเข้ามาดูฟรีเนี่ยก็เหมือนเหมือนละเมิดเฉยๆ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเอาไป write แผ่นขายต่อเนี่ย
จะอีกแบบหนึ่งเลย
อืม
อันนี้ก็กลายเป็นโทษหนักขึ้นทันที
ใช่แต่อย่าลืมนะครับว่าแม้ว่าเราจะแชร์ไปแล้วเนี่ยดูเหมือนมันเผินๆนี่มันไม่ได้ไม่ได้สร้างรายได้นะครับแต่จริงๆแล้วนี่ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้เราทำแฟนเพจกันเพื่ออะไรครับ
ค่ะ อืม
ก็เพื่อจะมีการโฆษณาหรือรีวิว
มีสปอนเซอร์
อา
มีรีวิวสินค้าตรงนี้เนี่ยใช่ใช่
เอาเพจไปขายต่ออีก
เออ
ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเข้าข่ายเรื่องการเพื่อการค้า
อ
นะครับ
ืม
อืม
ตรงนี้ก็อาจจะมีโทษจำคุกด้วย
ดูที่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เจตนา
ใช่
แต่ว่า
ในการกระทำ
ใช่
ทางนี้ถ้าสมมุติว่าฝ้ายต้องการที่จะนำไปใช้สมมุติเจอภาพภาพหนึ่งโอ้โฮสวยมากเลยอยากได้เพื่อนำไปใช้อะไรสักอย่างวิธีการในการที่ต้องขอลิขสิทธิ์หรือว่าติดต่อเจ้าของ
ครับ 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 ครับ
มันต้องมีการดำเนินการเป็นลายลักษณ์อักษรหรือว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ คือคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดพอไปเจอในในอะไรนะพอ
อืม
search ใน Google
search ในกูเกิลจะขึ้น
เออ
เออ
เลยนะภาพนี้อาจมีลิขสิท
อ่าก็
บางคนก็ไม่สนใจ
ธิ์เออ
Copy Save Picture as มาเลย
ใช่
อืม
พวกนี้คือไม่รู้ไง แล้วก็อาจจะบางคน
ฮะ
เออ
บอกว่าเออพอทำนี้เสร็จปุ๊บก็ขอบคุณเจ้าของ
ให้เครดิต
ครับ
ใครอ่ะอย่างนี้ไม่ได้
เออ
เอาหลักๆง่ายๆครับเวลาที่เราเจออะไรก็ตามเนี่ย
อืม
ตรงนี้เราต้องรู้ก่อนว่าเจ้าของคือใคร
ค่ะ
ทุกอย่างล้วนมีเจ้าของ
ค่ะ
อืม
ใช่ เราต้องติดต่อเขา
อืม
นะครับพอติดต่อเสร็จปั๊บให้เขาอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรมาว่าอนุญาตให้เรา
อืม
หรือว่าจะเก็บค่าใช้จ่ายยังไง
อืม
ต้องบอกกันให้ชัดเจน
อื
ก็ต้องคุยให้
ม
ใช่ว่าจะค่าใช้จ่ายยังไงและจะใช้ได้ขนาดไหน
เคลียร์
ค่ะ แล้วถ้าเราไม่รู้ล่ะคะว่าเจ้าของคือใคร รู้แต่ว่ามันอยู่ในกูเกิลเนี่ยแหละ
อืม
ตามไม่ได้แล้วไงฮะ
อ่าก็ไม่ควรใช้สิครับน้อง
อืม
เอ
<laughs> ก็
อ
เพราะเพราะพี่มีคดี
ง่ายๆเลย
ใช่
หนึ่งเล่าให้ฟังก็เป็นเป็นลูกความพี่เนี่ยนะครับเขาเขาเจอในลักษณะว่าเขาไปเอารูปภาพของใครไม่รู้อะ
ค่ะ
ไป search แล้วก็เอามาใช้
อืม
อืม
ปรากฏว่าไม่นานนักนะครับ ก็มีมีเขาเรียกอะไรมีหมายศาลมาเลย
โอ้ยไม่เตือน
โอ้โฮ
นะครับ
ก่อนด้วย
ไม่เตือนครับเขาส่งมาแต่ว่าเพิ่งมารู้ทีหลังนะครับว่าภาพเนี่ยเป็นของต่างประเทศนะครับแต่ว่าทางนั้นเขาก็จ้างทนายในประเทศไทยเนี่ยมาฟ้องร้อง
อืม
ยิ่งทางต่างประเทศเขายิ่งเข้มงวดเรื่องลิขสิทธิ์เป็น
ค่ะ
ใช่ใช่ต้องคือ
พิเศษ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเราไม่รู้ว่าใครเนี่ยเป็นเจ้าของก็ไม่ใช้นะครับ อันนี้ชัดเจน
อืม
อืม
กรณีแบบนี้เนี่ยกฎหมายลิขสิทธิ์ไกล่เกลี่ยได้ไหมครับ
นะครับ
ถ้านำมาใช้โดยพลการโดยไม่ทราบ
คือคือทุกคดีลักษณะนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ไกล่เกลี่ยนี่แหละ
อ๋อ
นะครับ เพียงแต่ว่าในกรณีที่มันพูดคุยกันไม่ได้แล้วอะนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่โดยส่วนใหญ่มันมันชัดเจนอยู่แล้วมันมีการละเมิดอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าคุยกันได้มันก็จบ
อืม ค่ะ
ก็อาจจะยอมจ่ายค่าลิขสิทธิ์ไปเพื่อไม่ต้องต้องโทษว่างั้น
จ่ายจ่ายค่าใช้จ่ายไป มีเยอะครับ เพราะบางทีเราเราไปเห็นภาพสวยๆ
อืม
เอามาใช้เลย
อืม
อืม
อย่างเงี้ยเจ้าของเขาก็ดำเนินคดีเลย
อืม
เอาแบบนี้สมมุติผมเห็นภาพภูเขาไฟฟูจิมีคนถ่ายไว้ ผมขึ้นเป็นภาพปกใน Facebook ไม่ได้เพื่อการค้าก็เข้าข่ายละเมิดเช่นกัน
คือมันเป็นการละเมิดเขานั่นแหละ เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็จะมาดูความหนักเบาว่าจริงๆ
อืม
คือเราทำเอ่อ Facebook เพื่ออะไรนะครับถ้าเราเป็น
อืม
Facebook ส่วนตัวเป็นโปรไฟล์อะไรก็ไม่มีอะไรนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าบางทีต้องยอมรับนะ ตอนนี้ทำเพจแล้วก็ตั้งใจจะทำอะไรอ่ะ
อืม
เราก็
ถ้าเราส่งรูปนั้นให้
อืม
ครับ
เพื่อน เพื่อนที่รับมีความผิดไหมฮะ ไม่ว่าจะรูปเพลงหรือภาพยนตร์
คือคือส่งส่งไปเนี่ยนะครับเขาถ้าโดยหลักมันส่งส่วนตัวมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
อืม
แต่ถ้ามีการทำออกมาเผยแพร่อะไรเงี้ยนะครับใช่เป็นการเผยแพร่เนี่ยอันนี้มี
อืม นำไปใช้ต่อ
เอาแต่ถ้าส่งทางไลน์มันก็เข้าเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วนะฮะ
มีปัญหา
ต่อให้เป็นแบบส่วนตัว
ถ้าเราส่งส่วนตัวมันอาจจะจริง ๆ แล้วถามว่ามันมีความผิดอะไรคือ ที่ผิดก็คือทำซ้ำ
อืม
ค่ะ
นะครับ เผยแพร่
อืม
ที่จะมีความผิด
อืม
ค่ะ
นะครับ ถ้าเราก็ส่งกันส่วนตัวผมว่ามันก็ยังไม่ถึงขนาด คือเอ่อจะเข้าต้องดูว่ามันมันถึงขนาดเผยแพร่หรือไม่
ค่ะ
นะครับ
พูดถึงเผยแพร่นึกถึงแบบสถานการณ์ค่ะ
อืม
ที่บางทีเราไปทานอาหารร้านข้าวต้ม
ครับ อืม
ร้านหมูกระทะ
อืม
คือขึ้นจอในการแบบให้ดูการถ่ายทอดเลย
ครับ
กับสถานีโทรทัศน์บางช่องหรือแม้แต่
ครับ
อืม
นำอะไรมาฉายแบบเนี้ย
ครับ
ละเมิดไหมคะ?
คือต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ว่าจะช่องอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยเวลาปกติเขาให้คือ
เออ
user ก็คือให้คนดูในบ้าน
ค่ะ
อืม
นะครับ ไม่ใช่แบบ
อ๋
เล่นดูกันทั้งหมด
ใช
เออมานั่ง
ไม่ใช่
่ถ่ายทอด
ดูด้วย
อ
นะครับ
กัน
ฟุตบอลหรือว่าอะไรอย่าง
คืออย่างอย่างอย่าง
เออ
งี้
ถ่ายทอดฟุตบอลเนี่ยเราก็ดูกันดูในเฉพาะบ้านนะครับ แต่ถ้ากรณี
ค่ะ
ค่ะ
ที่เราเปิดในร้านอาหารหรือว่าเพราะเราเปิดเพราะอะไรอ่ะ
อา ให้ลูกค้าเข้ามา
ให้ลูกค้า
ใช
นั่งเออ
เออใช่ไหม่ครับ ต้องนี้ตรงนี้คุณก็ต้องไปเรื่องของลิขสิทธิ์แหละ
อ้าวงั้นแปลว่าถ่ายทอดสดฟุตบอลต่อให้เป็นทางฟรีทีวี
อืมอืม
แต่ไปเปิดในร้านที่มี
ครับ
อืม
ลูกค้าเข้าก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่ง
ครับเขาต้อง ใช่ต้องมีเก็บค่าลิขสิทธิ์
อืม
เออคือในบ้านเรายังไม่ค่อยเขาเรียกอะไรเออเขาเรียกอะไร
อ๋อ strict มากเห
เออ
เข้ม
รอครับ
strict มากเข้มงวด
งวดเนาะค่ะ
อืม
จริง ๆ แล้วในในในต่างประเทศเนี่ยสมมุติว่าซีดีแผ่นหนึ่งหนังแผ่นหนึ่งเนี่ยเขาจะเขียนว่า
อืม
commercial use หรือว่าเรื่องของการใช้ใช้เฉพาะอะไรบ้าง
อืม
อ๋อ
ค่ะ
นะครับ ถ้าคุณดูอย่างเดียวอ่ะคือเรื่องคุณก็ดูที่บ้านนั่นแหละ แต่ถ้าคุณเอาไปเพื่อการค้า
อืมๆ
เช่น มีเพลงเพลงอะไรที่คุณจะไปเปิดในร้านกาแฟอะไรเงี้ยครับเขาก็จะขายซีดี
อืม
ซึ่งซีดีก็จะราคาสูงขึ้น เพราะว่ามันมันเหมาะ
อืม
ไปใช้ทำธุรกิจต่อใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืม แล้วอย่างงี้ในเรื่องของการตั้งกล้องแอบถ่าย อย่างเป็นถ่ายการแสดง ถ่ายในโรงภาพยนตร์ อย่างงี้ ก็ถือว่ามีความผิดด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ?
มีอยู่แล้วครับก็คือการไปไปถ่ายภาพเนี่ยผิดหมดแล้ว
อืม
เพราะมันเป็นการละเมิดเขา
อืม
โรง โรงภาพยนตร์เนี่ย เราจะเห็นข้อกำหนดชัดเจนที่เป็น
ครับ
อืม
ข้อห้ามแต่ตามพวกคอนเสิร์ตต่าง
ครับ
ๆ สมมุติเราซื้อบัตรไปดูอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ครับ
แล้วเราไลฟ์คอนเสิร์ตเนี้ย
ค่ะ
ครับ
เช่นผมไปดู The Toys ผมชอบมากผมไลฟ์
ครับ
The Toys ไปด้วยลง
ครับ
Facebook ตัวเองผิดไหมครับ?
ครับ ก็ผิดครับ มันก็เป็นการละเมิดเขาอยู่ดีอะครับ จริง ๆ เราดูก็ดูอย่างเดียวนะ
อืม
ไม่ใช่เราจะไปเผยแพร่
ช่วยเขาเผยแพร่ <chuckles> อันนี้ผิดเนาะ
เผยแพร่ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดในกรณีเป็นสื่อมวลชนอย่างเงี้ยครับเผยแพร่บางส่วน
อืม
ครับ
หรือว่าถ้าเราต้องการที่จะเขาเรียกอะไรนะ ช่วยโปรโมทให้เขาให้เขาเนี่ยก็อาจจะบางส่วนนะไม่ใช่แบบเล่นทั้งงานเลยไม่ใช่
โพรโมต ไม่ใช่เออ ต่อเนื่องตั้งแต่ต้นจนจบอาจจะ
ใช่ถ้าเป็นบางส่วนผมว่าทำได้
อ๋อ อาจจะแบบ
นะครับ
อืม
สั้น
หรือบางทีเนี่ยต้องเข้าใจบางทีเอ่ออย่างเช่นเราดูอย่างอย่างเห็นใน YouTube เนี่ยเห็นไหมครับ
ๆ ครับ
YouTube เนี่ยจริงๆแล้วเราไม่สามารถคือรู้จัก embed ไหมรู้จักไหมครับ ก็คือการที่นำเอาเอา YouTube เนี่ยมาใส่ในเว็บของเราเอง หรือว่าใส่
อืม
อ๋อดูดมา
ใช่มาใส่ในเพจของเราเองเนี่ยจริงๆแล้วปกติแล้วเนี่ยถ้าในบ้านเราเนี่ยยังเห็นว่าทำได้หรือทำไม่ได้ แต่ว่าเอ่อในความเห็นของผมเองเนี่ยมันถือว่าเป็นการละเมิดเขาอย่างหนึ่ง
อืม
นะครับคือไปเอาหนังเนี่ยมามาใส่ในเว็บของเราเองเนี่ยนะครับเพราะมันจะมีทำให้คนเนี่ยเข้ามาดูเรามากขึ้น
อืม ค่ะ
ไม่ได้แชร์มาจาก
อืม
ใช่ใช่เพราะจริงๆแล้วทำไม่ได้นะครับหลักก็คือต้องได้รับการอนุญาตก่อน
ต้นทาง ครับ อ
นะครับ เพราะว่า
อื
า
ม
พี่เคยมีเคยมีคดีหนึ่งคือเป็นหนังภาพยนตร์ไทยชื่อดังมากนะครับ
อืม
ค่ะ
เขาไปลงใน YouTube
ครับ
อา
ปรากฏว่าน้องคนเนี้ยก็ดันไปเอาเอาทั้งเรื่องเนี่ยนะครับก็คือใช้
อืม
อืม
YouTube เนี่ยนะมาใส่ในเว็บเขา
อืม
ซึ่งเว็บของเขาเนี่ยมันเป็นเว็บแบบให้คนเข้ามาแล้วก็บอกรับสมาชิก
อ๋อ
อ
ตรงนี้มันเพื่อการค้ามันก็เลยโดนโดนฟ้อง
ืม ความผิดชัดเจน
ใช่นะครับ
อืม
นะฮะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเราก็ทราบกันไปแล้วในเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์นะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกไม่ถึงว่าเราเอารูปมาลงแบบนี้เราเผยแพร่แบบนี้เราเนี่ยอาจจะละเมิดลิขสิทธิ์โดยที่เราไม่รู้ตัวยังไงก็ต้องระวังกันด้วยนะคะส่วนช่วงหน้าค่ะเรายังมีกฎหมายที่น่าสนใจรอบโลกมาฝากกันด้วยติดตามกันได้ในช่วงเรื่องนี้ก็มีด้วยค่ะ
ช่วงเรื่องนี้ก็มีด้วย
กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับช่วงนี้คือเรื่องนี้ก็มีด้วยเรารวบรวมกฎหมายที่น่าสนใจบางทีอาจจะไม่คุ้นเคยหรือบางคนมองว่าแปลกจากทั่วโลกมาฝากกันเป็นการปิดท้ายรายการนะครับปกติแล้วเวลาหลอดไฟขาดเปลี่ยนหลอดไฟในบ้านทำยังไงกันครับ
ก็เอาบันไดมาตั้งแล้วก็เปลี่ยนเองเลย
ถ้ามันอยู่สูงอะเนาะก็
อา
อืม
หมุนหมุนหมุนเปลี่ยนอันใหม่เข้าไป
ค่ะ
ถ้าเป็นที่รัฐวิกตอเรียที่ออสเตรเลีย
ค่ะ
ผิดกฎหมายนะฮะ
อ้าว
การเปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยชาวบ้านไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับต้องเป็นช่างไฟที่ได้รับใบอนุญาตเท่านั้นจึงจะทำได้หรือทางยุโรปทางเยอรมันเนี่ยสมมุติคุณเรียกช่างไม้มามาต่อเติมบ้านด้วยไม้อยากแถมสมมุติเทปูนให้ตรงนี้หน้าบ้านด้วยได้ไหมเขาก็จะไม่ทำให้บอกเขาเป็นช่างไม้เขาทำได้เฉพาะงานไม้อย่างเดียวเท่านั้น
อืม ค่ะ อืม โอ้โฮ
การสร้างกฎเกณฑ์เฉพาะทางไปเลยแบบนี้พี่วิรัตมองว่ายังไงครับ
ค่ะ
คือพี่มองว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องนั่นแหละนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องความชำนาญนะครับการที่เราจะมาสามารถมาเปลี่ยนหลอดไฟเองเนี่ยบางทีเราก็อาจจะเขาเรียกทำให้เกิดความผิดพลาดได้
อืม
แต่บางทีมันมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเกินไปนะฮะแค่หลอดไส้
เสี่ยงต่ออันตรายนะคะ
เออเราก็ว่ามันไม่
หลอด
เออ
ยาก
คือมันมันเขาเรียกอะไรกฎหมายของเรามันดูแลคุ้มครองนะครับอย่างอย่างบ้านอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
บ้านอื่นนะครับเวลาที่เราจะไปเปลี่ยนหลอดไฟหรือจะเปลี่ยนเสาอากาศอะไรต่างๆเนี่ยบ้านเราก็ไปเปลี่ยนกันเองหมดแหละนะครับพอ
อืม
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 เปลี่ยนเสร็จเกิดอะไรขึ้นมาก็ก็รับผิดชอบกันไปเอง
อ
บางทีไฟดูดื
อืม
ม
บ้าง
ใช่
ค่ะ
รั่วบ้างตกลงมาจากหลังคาบ้าง
ใช่ใช่ ใช่ใช่พี่เจอคนที่ตกลงมานั่นแหละ
โอ้เหรอฮะ
เออตกลงมาแล้วเสียชีวิตลงแล้วถามว่ามันไม่มีความชำนาญอะนะครับผมว่าคือ
อ๋อ อืม
อ๋อ
กฎหมายบ้านเขาขนาดขับแท็กซี่ยังต้องมีใบอนุญาตเลยนะครับมีใบอนุญาตว่าคุณจะขับได้ในช่วงเวลายังไงเลยต้องก็กำหนดชัดเจน
ค่ะ อืม
ทุกอย่างต้องเป็นของผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆเท่านั้น
นะครับ ใช่ครับ
ซึ่ง
อืม
อืม
ถึงแม้ว่าในบ้านเราอาจจะไม่มีกฎหมายกำหนดแต่ฝ้ายว่าป้องกันไว้ก็ดีกว่าเหมือนกันนะคะเออ
ครับ ใช่
บางทีก่อให้เกิดการเสียชีวิตขึ้น
อืม
โดยเฉพาะเรื่อง
มาเหมือนที่พี่
ครับ
ที่เป็นแบบความปลอดภัยเนาะ
วิรัตบอกมันไม่คุ้มกันเออ ๆไม่
อืม
เออ
คุ้มเลย
ใช่ค่ะแล้ว
เรื่องความปลอดภัย
ครับ
อีกอย่างนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะที่เขามีจำเพาะเจาะจงอย่างช่างไม้ช่างปูนช่างก่อสร้างเพราะว่าเราจ้างเขาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้งานที่ดีหรือว่า
อืม อืม อืม
ใช่
บางทีเนี่ยเราจ้างช่างมาคนหนึ่งทำทุกอย่างเลยแต่ว่าไม่ได้ออกมาสวย
คือคือในต่างประเทศเขาจะไม่เหมือนเราอย่างเอาง่ายๆอาชีพทนายความเนี่ย
อืม
ครับ
ในบ้านเราทำทั้งหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
คดีแพ่งคดีอาญาคดีหย่าร้างทำทั้งหมดเลยแต่ที่อเมริกาเนี่ยเขาแยกกัน
อืม
อ๋อแยกประเภททนายด้วย
อ๋อ
ใช่ ถ้าคุณทำคดีเอ่อครอบครัวก็ทำครอบครัวไป
ค่ะ
อ๋อ
คุณทำคดีเรื่องตมก็ทำตมไป คดีอาญาก็รับผิดชอบ
อืม
แปลว่าถ้าใครมีเคสไหนก็เลือก
กันไป
specific เคสนั้นๆในการว่าความไปเลย
ใช่ใช่ใช่อย่างบ้านเรามันทำหมดเลย one stop service
อื ม
อ๋อ
เหนื่อยทนายจะเหนื่อยเพราะว่าเราก็ต้องมารื้อฟื้นหาความรู้กันใหม่ แต่ถ้า
ค่ะ
คุณทำเฉพาะด้านเนี่ยมันก็จะไม่ยากละนะครับ
อืม อ๋อ งั้นอย่างงี้ต้องเรียนเฉพาะด้านเลยไหมคะ
อืม
ใช่เขาต้องเรียนเฉพาะด้านเลย
เหมือนหมอเลยนะฮะ
ใช่ใช่
เหมือนหม
โอ้โ
ใช่
อศัลยกรรมหมอ
ฮ
ใช่ใช่แล้วก็คือเรียนเฉพาะด้านมาแล้วก็ทำงานเฉพาะด้าน
อายุรกรรม
ดังนั้นพวกสะสมความรู้มันจะทำได้ง่ายกว่านะครับ
อืม สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทนายวิรัตและพี่ฝ้ายที่มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆครับ
ครับครับผม
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ค่ะ หรือถ้ามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมก็ส่งมาได้เลยตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ วันนี้พวกเราทั้ง สี่ คนพร้อมด้วยรายการกฎหมายคลายเครียดปี สาม นะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ